มาจ้า ก็จะใส่ขันโตกของเราเนี่ยทุกคน เทลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆ แซ่บแน่นอนนะจ๊ะทุกคน จ้ะ จะโรยอะไรดี ก็มีถั่วจ้ะเราจะโรยถั่วนิดนึง ถั่วของเรา คั่วไว้แล้วนะจ๊ะหอมๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ดัดแปลงเอานะจ๊ะ เราก็มีอะไรอีก โอเค ทุกคนอ่ะแค่นี้พอจ้ะ ไปเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปกินด้วยกันเด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้ะตอนนี้ ฝนตกฟ้าอย่างแรงจ้ะทุกคน จะชวนทุกคนมาทำเมนู แซ่บ ขนมจีนน้ำนัวเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะอุ้ยฟ้าแรงพี่น้องเอ้ย ฟ้าแลบน่ากลัวมากวันนี้ ก่อนอื่นใส่พริกลงไปเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เราจะ เผ็ดนิดนึงนะจ๊ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปจ้ะใส่ วัตถุดิบของเราลงไปเลยทุกคนนี่หอมแดงพริกซอย แล้วก็มีกระเจี๊ยบซอยจ้ะเพราะว่าเราไม่มีถั่วเนาะจ้ะเนาะนี่ทุกคน ใส่ไปเลยจ้ะ ตามด้วยอะไรจ๊ะ มะนาวนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ หลังจากนั้นก็เส้นขนมจีนที่เรา ลวกไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เส้นขนมจีนหลากสีของเรานะจ๊ะเนาะ ทั้งหมดมี8สีจ้ะทุกคน ขนมจีนสมุนไพรหลากสีจ้ะ ทุกคนใส่ไปเลย จ้ะพี่น้องป้องปาย โอเคจ้ะกินไม่หมดโอเค สีเหลืองสีเหลืองพี่น้องสีเหลือง น้ำนัวของเรา นี่จ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะร้อนๆเลยเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้เองพี่น้องคลุกเคล้าเลยจ้ะคลุกเคล้า น้องเอ้ย หลากสีสันจ้ะทั้งหมด8สีจ้ะพี่น้อง กลิ่นหอมตลบอบอวน คนดู กินง่ายๆจ้ะขนมจีน น้ำนัว สูตรปลาร้าและกะปินะจ๊ะเนาะ ขนมจีนสมุนไพรหลากสีสันนะจ๊ะนี่ทุกคนใส่รวมกันไปเลยจ้ะ นี่8สี8แสงอยู่ในนี้จ้ะพี่น้อง <laughs> มา ซิมเบิงซิมเบิงทุกคน โอ้ยเสียงฟ้าบอกพี่น้องเอ้ยฟ้าอย่างแรง ซิมเบิงซิมเบิงมือเลยจ้ะพี่น้อง เติมพริกเราจะกินรสชาติแซ่บจี๊ดจ๊าด ขอเติมน้ำปลานิดนึงจ้ะ เติมน้ำปลานิดนึงไม่ต้องมากเดี๋ยวจะเค็มทุกคน น้ำปลาแท้นะจ๊ะ โอเคแค่นี้พอจ้ะ คลุกเคล้า จ้าพี่น้องจ้า รสชาติแซ่บมาก เราปรุงตามชอบจ้ะทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้ะนะ น้องเอ้ยชิมเบิ้ง แซ่บ ไปจัดจานเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันฝนตก วันนี้ทำนี่นะจ๊ะ ขนมจีนน้ำนัวจ้ะทุกคน เรามี อยู่แล้วนะทุกคนมาเรามีน้ำนัวแช่ตู้เย็นอยู่แล้วนะเราแค่มาอุ่นร้อนๆเนาะร้อนมากทุกคนอบอ้าวแล้วก็ฝนตกฟ้าแรงมากมา กินด้วยกันจ้าเพื่อนๆนี่เต้าหู้ด้วยนะของเมื่อวานนะทุกคนเห็นไหม เราก็จะเอามาทานด้วยซะเลยเนาะเห็นไหม ขนมจีนนะจ๊ะขนมจีนหลากสีของเรา เผ็ดแซ่บๆเลยนะทุกคน ขอกินเลยเนาะ ทุกคน มะเขือเทศเนาะ ทุกคน คำใหญ่ๆเลย ชิ้น ฝนตกทุกคน ฟ้าแรงมาก ตอนนี้เริ่มซาแล้ว เจี๊ยบสด เส้นเหนียวนุ่มมาก มาจ้ะมาทุกคนมาเด้อ หอมแดง คนร้อยมือ แบบนี้เลย คน มะเขือเทศสีเหลืองจากญี่ปุ่นนะทุกคน ประมาณ8ลูก70กว่าบาท มะเขือเทศอร่อยมาก เนาะ มาแซ่บด้วยกันทุกคน ขนมจีนน้ำนัวจ้ะ เต้าหู้ มะเขือเทศเนาะ คำใหญ่ๆแซ่บ มะเขือเทศกลมมีขายที่โลตัสนะทุกคนเนี่ยเพิ่งไปเจอมานะ มาทุกคน ฝากติดตามเพจด้วยนะทุกคน กินแซ่บกินเส้นนะทุกคน เพิ่งเปิดนะจ๊ะ เปิดใหม่ ในเพจนั้นก็จะเป็นแบบอาหารเส้นทุกชนิดเลยนะทุกคน สารพัดเส้นเดี๋ยวจะทำเมนูต่างๆนะคะ แล้วก็จะจำหน่ายด้วยนะทุกคน ขายสินค้าประเภทเส้นแห้งนะ ทุกอย่างเลยนะ ไข่ แดดอ่อนทุกคน ขออภัยนะ อร่อยมาก แซ่บมาก สูตรน้ำนัวของเรา ปรุงด้วยน้ำมะขามนะคะ แล้วก็อะไรอะ อะไรนะทุกคน มีน้ำมะขามเนาะ แล้วก็กะปิ แล้วก็ปลาร้า น้ำตาลปี๊บ ไข่ต้มพี่น้อง แบบนี้ แซ่บมาก พี่น้องจ๋า ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจ้ะ อย่าลืมกดติดตามเพจนะจ๊ะ กินแซ่บกินเส้นนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย